วันที่ 12 พฤศจิกายนที่ผ่านมา พระครูสมุห์สนิทวงศ์ วุฒิวังโส ดร.ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กร วัดพระธรรมกาย และพระพรชัย พลวธมฺโม ดร.ประธานองค์กร พุทธโลก เป็นผู้แทนหลวงพ่อธัมมชโย วัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย นำคณะสงฆ์และคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ถวายปัจจัยร่วมบุญทอดกฐิน ณ วัดโฝมิน หรือวัดวิชาวัฒนาวิหาร เขตก่อวับ นครโฮจิมินห์ ซึ่งเป็นวัดพุทธเถรวาท ฝ่ายเวียดนาม โดยมีพระธรรมาจารย์ทิกเถียนเติม กุศลจิตโต รองประธานสมัชชาสงฆ์แห่งประเทศ เจ้าอาวาสวัดโฝมินเป็นประธานสงฆ์รับถวาย โดยท่านได้กล่าวขอบคุณและซาบซึ้งใจในหลวงพ่อธัมมชโย และคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ที่มาถวายปัจจัยร่วมบุญบริวารกฐินกับวัดโฝมิน และอำนวยอวยพรให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยในปีนี้พระผาเหล็ก ยติสักโก พระภิกษุชาวไทยจากวัดพระธรรมกายที่จำพรรษาที่วัดเพื่อศึกษาต่อในระดับปริญญาโท เป็นองค์รับกฐินค่ะ ด้านพระครูสมุห์สนิทวงศ์ วุฒิวังโส กล่าวว่า บุญครั้งนี้ศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายตั้งใจมาถวายปัจจัยเป็นบริวารกฐิน ณ วัดโฝมิน เพื่อบูชาธรรม 79 ปีหลวงพ่อธัมมชโย และสร้างพุทธสัมพันธไมตรีระหว่างคณะสงฆ์เถรวาททั้งสองประเทศ เพื่อความเป็นหนึ่งเดียวกันของคณะสงฆ์ สมกับคำขวัญที่หลวงพ่อธัมมชโยได้ให้ไว้ว่า พุทธบุตรต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน เหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว และเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนเป็นที่พึ่งแก่ชาวโลกตราบนานเท่านานค่ะ